นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสัมมเยพุทโธภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จากวิสัชนาในกันทุปฏิจฉา ทิสิกขาบทที่8แห่งรัตนวรรค ในปาจิตติยกันพอเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมีของพุทธมามกะบริษัท อนุวัตตามจริยา ความประพฤติซึ่งเป็นอยู่ณบัดนี้เพื่อเป็นวิถีทางแห่งการดำเนินชีวิตคติสอนใจ ป้องกันมิให้เกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์อื่น ชักจูงใจให้แช่มชื่นแต่ในรสแห่งพระวินัยพุทธอาณา จากบังเกิดปัญญารอบรู้ในสิ่งที่ตนยังไม่รู้โดยแท้ ดำเนินความตามนิทานวจนะพระบาลีซึ่งมีอธิพจน์ปรากฏณเบื้องต้นว่า เตนะสมเยพุทโธภควาความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระพุทธภควันตะมุนี เสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันอารามของอนาถาปิณฑิกะ ข้าบดีเขตพระนครสาวัตถี กาลครั้งนั้นเป็นคราวที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตผ้าสำหรับปิดฝีแก่ภิกษุสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล เพื่อยังประโยชน์โสติผลให้สำเร็จด้วยดีแต่ภิกษุฉัพพคีพอทราบเรื่องที่ทรงอนุญาตให้ภิกษุใช้ผ้าปิดฝีได้เท่านั้น ต่างพากันขนขวายใช้ผ้าปิดฝีหากำหนดประมาณมิได้ เที่ยวปล่อยเลื้อยไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้าง บรรดาภิกษุผู้ที่มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา เห็นกิริยาดังนั้นจึงพากันโพลธนาติเตียนแพร่ข่าวว่ากถางหินามะฉัพพคียาภิกขุ ฉะนั้นภิกษุฉัพพคีจึงใช้ผ้าปิดฝี ไม่มีกำหนดประมาณเล่า <coughs> แล้วกราบทูลมูลเหตุนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามหมู่ภิกษุฉัพพคีได้ความจริงถี่ถ้วนตามคำที่โจทย์ จึงทรงตำหนิโทษโดยอเนกปริยายมีอธิพจน์ว่าดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ฉะนั้นพวกเธอจึงได้ใช้ผ้าปิดฝีไม่มีกำหนดประมาณเล่า การกระทำของพวกเธอนั้นอสับอปะ สันนานังวาปสาทายะ ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสปสันนานังวาพิโยภาวายะ หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใส ของหมู่ชนผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของหมู่ชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนภิกษุฉัพพคีเหล่านั้น โดยอเนกปริยายแล้วจึงทรงติโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความไม่สันโดษความคุกคลีความเกียจคร้าน ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย ความเป็นคนมักน้อยสันโดษความกำจัดขัดเกลา การมีอาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสมการปรารภความเพียร โดยอเนกปริยายแล้วทรงแสดงธรรมีกถา ที่สมควรแก่เรื่องที่เหมาะสมเรื่องนั้น พางมีพระพุทธฎีกาตรัสกับหมู่ภิกษุว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลตถาคตจักบัญญัติสิกขาบทตาเป็นพุทธอาณาแก่หมู่ภิกษุ โดยอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือเพื่อขานรับวดีแห่งการแห่งสงฆ์ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ เพื่อข่มบุคคลผู้เกิดยาก เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อจะป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคตเพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชนที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรม เพื่ออนุเคราะห์พระวินัยภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นับแต่วาระบัดนี้ไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง โดยชี้แจงให้สงฆ์ทราบกัน ทุกๆวันอุโบสถว่าดังนี้ กุณทุปิตะ ปิฉาทิงปณะ ภิกขุนากาลยมาเนนะปมานิกากาเลตพา ตัตริทังปมานังตังอติ กามยโตเชทนะกังปาจิตติยัง แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุผู้ให้ทำผ้าปิดฝีพึงให้ทำให้ได้ประมาณ นี้ประมาณในคำนั้นโดยยาว4 คืบโดยกว้าง2 คืบด้วยคืบพระสุคต เธอทำให้ล่วงประมาณนั้นไปเป็นปาจิตตีมีอันให้ตัดเสียดังนี้ คำว่าผ้าปิดฝีนั้นตามบาลี ชื่อว่ากันทุปฏิจฉาธิ จัดเป็นบริขารพิเศษที่สมเด็จพระโลกเชษฐ์ศาสดาทรงอนุญาตแก่ภิกษุอาพาธคือเป็นเม็ดยอดเช่นฝีดาษตุกใส หิดตะมอย หรือเป็นผุพองอันมีน้ำเหลือง น้ำหนองเปื้อนกำหนดแต่ใต้สะดือลงไปเหนือเข่าขึ้นมาเพื่อจะได้ใช้ปิดแผลที่เกิดขึ้นนั้น ป้องกันความเปื้อนอันจะพึงมีแก่ผ้าชนิดอื่น มีจำกัดประมาณตามพระพุทธอาณา แต่เมื่อเทียบกับมาตราวัดของช่างไม้มีกำหนดดังนี้คือ ด้านยาว2 ศอก1 คืบ4 นิ้วกับ2 กระเบียดด้านกว้าง1 ศอก4 นิ้วกับ1 อนุกระเบียด หากภิกษุทำเองหรือวานผู้อื่นให้ช่วยกระทำเกินกำหนด ดังที่กล่าวมาข้างต้นเป็นอาบัติทุกกฎในประโยคที่ทำได้ผ้ามาพึงตัดเสียก่อนจึงแสดงอาบัติปาจิตตีได้ <coughs> ส่วนในบทภาชนีท่านชี้แจงข้อความนี้ไว้ดังนี้ ผ้าปิดฝีภิกษุทำค้างไว้แล้วทำต่อไปจนสำเร็จก็ดี ตนทำค้างไว้แล้ววานผู้อื่นทำต่อจนสำเร็จก็ดี คนอื่นทำค้างไว้ตนทำต่อให้สำเร็จก็ดี คนอื่นทำค้างไว้ภิกษุวานผู้อื่นทำต่อจนสำเร็จก็ดีต้องอาบัติปาจิตตี อันหนึ่งจะทำเองหรือวานผู้อื่นทำเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุรูปอื่น หรือได้ผ้าปิดฝีที่ผู้อื่นทำไว้มาใช้สอยต้องอาบัติทุกกฎ ในบทอนาปฏิวาระท่านแสดงสมุฏฐานที่ไม่ต้องโทษเพราะสิกขาบทนี้ คือภิกษุทำได้ประมาณทำหย่อนกว่าประมาณ ได้ผ้าปิดฝีที่คนอื่นทำไว้เกินประมาณแล้วตัดก่อนใช้ ทำใช้เป็นผ้าขึงเพดานปูพื้นเป็นม่าน เปลือกฟูกหรือทำปอกหมอนภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกัมมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติด้วยประการฉะนี้ บัดนี้จะวิสัชนาในวสิกสาติกะสิกขาบทที่9สืบอนุสนธิวินัยเทศนาต่อไป มีใจความตามนิทานวจนะพระบาลีว่าคราวเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถปิณฑิกะคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นพระพุทธองค์เจ้าทรงประทานพระ อนุญาตผ้าอาบน้ำฝนแก่เหล่าภิกษุ ฝ่ายภิกษุฉัพพคีทราบดังนั้นแล้วจึงนุ่งผ้าอาบน้ำฝนไม่มีประมาณ เที่ยวปล่อยเลื้อยหน้าเลื้อยหลังบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจใคร่ต่อสิกขา เห็นกิริยาการอันไม่สมควรเช่นนั้น ต่างพากันกล่าวโทษครหาแล้วพร้อมกัน กราบทูลแด่พระบรมศาสดา พระองค์ทรงสอบถามพวกเธอได้ความจริงถี่ถ้วนตามคำที่โจทย์จึงทรงตำหนิโทษมีประการต่างๆ เพื่อจะมิให้ถือเป็นตัวอย่างสืบต่อไป จึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นสู่อุเทศพุทธอาณาปาติโมกข์ว่าดังนี้ วัสสิกสาติกังปณภิกขุนากาลยะมาเนนะปมาณิกากาเลตพา ตัดลิทังปมานังทีฆโสชะ วิทัตถิโย ตังอติกะกามยโต เชทนกังปาจิตติยัง ความว่าหนึ่งภิกษุผู้ใช้ ให้ทำผ้าอาบน้ำฝน ทำพึงใช้พึงให้ทำได้ ประมาณนี้ประมาณในคำนั้นโดยยาว6 คืบโดยกว้าง2 คืบครึ่งด้วยคืบพระสุคตเธอทำให้ล่วงประมาณนั้นไปเป็นปาจิตตีมีอันให้ตัดเสียดังนี้ ก็ผ้าอาบน้ำฝนนั้นจัดเป็นบริขารพิเศษ ที่สมเด็จพระโลกเชษฐ์บรมศาสดาทรงพระมหากรุณาประทานอนุญาตให้ใช้ได้ชั่ว4 เดือนเฉพาะแต่ในฤดูฝน ภิกษุจะทำนุ่งต้องทำให้ได้ประมาณตามสิกขาบทบัญญัติ เมื่อเทียบกับมาตราวัดของช่างไม้ได้ดังนี้ ยาว4 ศอกกับ3 กระเบียดกว้าง1 ศอก1 คืบ4 นิ้ว1 กระเบียดกับ1 อนุกระเบียด หากภิกษุทำเอง <coughs> หรือใช้ผู้อื่นให้ทำเกินกว่าที่กำหนดต้องอาบัติทุกกฎในประโยคได้พามาพึงตัดเสียก่อนแล้วจึงแสดงอาบัติปาจิตตีด้วยประการชนี้แล ในบทอนาปฏิวาระแสดงอาการที่ไม่ต้องโทษเพราะสิกขาบทนี้ คือภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนได้ประมาณตามกำหนด ทำหย่อนกว่าประมาณ ผ้าอาบน้ำฝนที่ผู้อื่นทำไว้เกินประมาณภิกษุได้มาแล้วตัดก่อนใช้ ใช้ขึงเป็นเพดานทำผ้าปูพื้นเปลือกฟูกหรือปอกหมอนภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกัมมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิ้นข้อความในวัดสิกสาติกะสิกขาบทที่9แห่งรัตนวรรคเพียงเท่านี้ วาระนี้จะวิสัชนาแก้ไขในนันทเถระสิกขาบทที่10สืบต่อไป ดำเนินความตามวาระพระบาลีมีอธิพจน์ว่าเตนะสมเยพุทโธภควา สมัยเมื่อสมเด็จพระพุทธภควันตมุนี เสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร อารามของอนาถปิณฑิกะคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นท่านพระนันทะ โอรสพระมาตุชาแห่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอภิรูโปโหติทัสสานิโยปัสสาธิโกเป็นผู้ที่มีรูปโฉมนมพันงดงาม ยังความเลื่อมใสให้เกิดแก่ผู้ได้ทัศนา เป็นที่น่ายินดีชื่นชมไม่เว้นวายมีพระวรกายต่ำกว่า สมเด็จพระบรมศาสดาสี่องคุลี ท่านทรงจีวรมีประมาณเท่าจีวรพระสุคต คราวหนึ่งหมู่ภิกษุชั้นเถระเห็นท่านดำเนินมาแต่ไกลต่างสำคัญในใจว่า ภควาอาคัจฉติ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา จึงลุกจากที่นั่งรับเสด็จ ครั้นท่านมา ท่านเสด็จมาใกล้แล้วก็จำได้ดีจึงมีวาจาโพลธนาติเตียนว่าไฉนท่านพระนันทะ จึงได้ทรงจีวรมีประมาณเท่าจีวรพระสุคตเล่า แล้วเข้าเฝ้ากราบทูลแด่พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามท่านในกรณีนั้นเมื่อท่าน กราบทูลรับสารภาพแล้วจึงทรงตำหนิโทษโดยอเนกประการ แล้วมีพระพุทธบัญหารให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นสู่อุเทศพุทธอาณาปาติโมกข์ดังนี้ โยปนภิกขุสุขตะจีวละ จีวลัปปะมานังจีวลังกาลาเปยะอติเลกังวาเชทะนะกังปาจิตติยัง อติอาทังสุขตัสสะสุขตะจีวละปะมานะนัง แปลว่าหนึ่งภิกษุใดให้ทำจีวรมีประมาณเท่าสุคตพระสุคตจีวร หรือยิ่งกว่าเป็นปาจิตตีมีอันให้ตัดเสีย นี่ประมาณแห่งพระสุคตจีวรของพระสุคตในคำนั้นคือยาว โดยยาว9 คืบโดยกว้าง6 คืบ ด้วยคืบพระสุคต นี่เป็นประมาณแห่งสุคตจีวรของพระสุคตดังนี้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงกำหนดข้ออธิบายไว้ว่า ขนาดจีวรของพระสุคตบรมศาสดามีประมาณเท่าที่ปรากฏในสิกขาบท คือยาว9 คืบกว้าง6 ศอก กว้าง6 คืบเมื่อเทียบกับมาตราวัดของช่างไม้ได้ขนาดดังนี้ ยาว6 ศอก1 นิ้วกับ2 อนุกระเบียด กว้าง4 ศอกกับ3 กระเบียดภิกษุทำเองหรือวานผู้อื่นให้ช่วยทำ มีขนาดเท่านั้นหรือเกินกว่ากำหนด เป็นทุกกฎ ในประโยคได้ผ้าจีวรมาพึงตัดจีวรเสียแล้วจึงแสดง อาบัติปาจิตตีได้ ในอนาปฏิวาระท่านแสดงอาการที่ไม่ต้องอาบัติเพราะสิกขาบทนี้โดยวิธีเหมือนกับสิกขาบทที่9 ซึ่งกล่าวมาแต่ข้างต้น ต่างกันแต่เพียงสิกขาบทที่9กล่าวถึงผ้าอาบน้ำฝน ส่วนสิกขาบทนี้กล่าวถึงผ้าจีวรของพระสุคต เมื่อสิกขากามจนกำหนดตามนายก่อนแล้วพึงตั้งใจฟังหัวข้อพระวินัยสืบต่อไป ก็แลในรัตนวรรคที่9แห่งปาจิตติกยกัน มีสิกขาบทที่แสดงมาแล้วรวมสิกขาบทมีรวม10สิกขาบท พึงกำหนดจำไว้โดยย่อดังนี้ลัญโยจะรัตนังสันตัง สูจิมันจะมันจันจะตุลิกัง นิสีนทนันจะ กันทันจะวสิกาสุขเตนะจาติ คืออันเตปุระสิกขาบท ว่าด้วยการเข้าไปในพระราชฐาน รัตนสิกขาบทว่าด้วยการเก็บรัตนะ วิกาละคามปะเวสนะสิกขาบท ว่าด้วยการลาเข้าบ้านสูจิคละสิกขาบท ว่าด้วยการทำกล่องเข็ม มันจะสิกขาบทว่าด้วยทำเตียงตัง มีเท้าเกินประมาณ ตูโลนัตถสิกขาบทว่าด้วยการทำเตียงตังหุ้มนุ่นนิสีนธนะสิกขาบท ว่าด้วยทำผ้าสำหรับปูลาดนั่ง กันทุปฏิชาธิ สิกขาบท ว่าด้วยทำผ้าปิดฝีวสิกสาติกะสิกขาบทว่าด้วยทำผ้าอาบน้ำฝน นันทเถระสิกขาบทว่าด้วยพระนันทธรรมจีวรเท่าสุคตจีวร รวมสิกขาบทในรัตนวรรค10 ข้อด้วยกัน อันหนึ่งในตอนท้ายของปาจิตติยกันมีบาลีประพันธ์แสดงรวมโดยย่อซึ่งเป็นข้อความอันภิกษุ ปาติโมกขุทเทสกะ พึงสวดในสังฆสันนิบาตไว้ว่า อุทิฏฐาโขอายสมาโตเทวนาอุติปาจิตติยาธรรมาเป็นต้น มีใจความว่าท่านทั้งหลายธรรมคือปาจิตตี92สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้วข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งปวงในธรรม คือปาจิตตี92สิกขาบทว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าถามแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถามแม้ครั้งที่สาม ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วในธรรมคือปาจิตตี92สิกขาบทนี้ เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้แลสิ้นกระแสความตาม พระบาลีมีในดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังวินัยคาถาสาธุกาลังกโลมาเส